ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมนะครับวันนี้ วันนี้เนี่ยครับผมจะมาสอนนะครับวิธีการเก็บนะครับตัวของบิดสีม่วงนะครับเพื่อรับนะครับกีตาร์นะของซาบีนา ซึ่งวิธีการได้ครับต้องเล่นที่ map อย่าง Shopping Wars นะครับซึ่งคำแนะนำครับเช่นเคยครับก็คือให้ไปซื้อนะครับ map วี ไอ พี นะถ้าเกิดว่าคุณมีตังค์นะครับอย่างน้อยเนี่ยสิบห้า Robux นะครับเพื่อใช้ในการทำภารกิจและแนะนำว่าให้หาเพื่อนเนี่ยครับเข้าเซิร์ฟ V นะครับอีกหนึ่งคนเนื่องจากว่าตัวเกมเนี่ยต้องมีสองคนนะครับอย่างน้อยนะครับจึงจะสามารถเก็บไอเทมได้นะคุณผู้ชมครับวิธีการทำครับมีทั้งหมดเนี่ยคร่าวๆนะครับประมาณสาม step step แรกครับที่ map อย่าง Block Mart นะครับให้คุณเนี่ยครับทำการไปที่ชั้นล่างนะครับของห้องน้ำนะแล้วกดครับโดยกดแบบนี้นะคุณผู้ชมคือกดตัวชักโครกครับอันที่สามนะครับทั้งหมดห้าครั้งและกดชักโครกอันแรกนะครับหนึ่งครั้งต่อไปครับไปชั้นสองครับโดยกดชักโครกนะครับอันแรกครับหกครั้งและอันสุดท้ายครับสองครั้งนะ จนกระทั่งได้ข้อความนี้ขึ้นมานะครับเป็นเหรียญตรานะครับ แนะนำว่าหลังจากที่เก็บได้แล้วเนี่ยห้ามตายนะครับเด็ดขาดถ้าตายปุ๊บเนี่ยต้องกลับมาทำตั้งแต่ตอนห้องน้ำนะคุณผู้ชมครับต่อไปครับ step ที่สองนะครับใน map ของ Candy Kingdom ให้คุณนะครับทำการมากดนะครับรหัสนะที่ตรงเขาเรียกว่า Candy Pole ซึ่งมันจะมีสองส่วนครับคือส่วนซ้ายกับส่วนขวาซึ่งส่วนซ้ายครับให้กดโค้ดแบบนี้นะครับสีเหลืองสีม่วงสีชมพูสีเขียวอ่อนสีน้ำเงินสีแดงสีขาวสีเขียวอ่อนสีเหลืองสีชมพูสีแดงสีชมพูและสีม่วงนะครับ ส่วนฝั่งขวาครับให้กดแบบนี้นะครับสีขาวสีน้ำเงินสีเหลืองสีเขียวสีขาวสีส้มสีส้ม สีชมพูสีขาวสีเขียว สีน้ำเงินและสีม่วงนะครับ หลังจากที่ใส่โค้ดถูกแล้วนะครับจะมีเหรียญตรานะครับขึ้นมาด้านซ้ายให้ทำการไปที่ตรงกลางครับที่ตรงเคาน์เตอร์แคชเชียร์นะครับแล้วเก็บกุญแจมานะและเอากุญแจครับไปเปิดนะครับห้องตรงจุดเริ่มของด่านนะครับที่อยู่ด้านซ้ายมือนะครับจากจุดที่คุณยืนนะเปิดครับเพื่อไปรับนะครับ key source ครับซึ่ง key source เนี่ยจะเอาไปใช้นะครับในการเปิดห้องลับต่อไปนะซึ่งหลังจากนี้ครับถ้าเกิดว่าตายแล้วเนี่ยจะไม่มีปัญหาใดๆนะครับเนื่องจากว่าเราได้กุญแจแล้วนะคุณผู้ชมครับ ต่อมาครับ step สุดท้ายครับให้ทำการไปที่ map Block Mart ครับและมาตรงจุดที่เป็นร้านคาเฟ่นะครับกาแฟนะจะมีห้อง Staff Only อยู่ให้ทำการเอากุญแจนี้ครับไปตีนะครับใส่ห้อง Staff นะครับแนะนำว่าให้เล่นในโหมดของคลาสสิกไม่ก็ shopping mode นะครับซึ่งหลังจากที่ตัวเกมเนี่ยถึงช่วง countdown flash sale นะครับกุญแจครับจะอยู่ในมือนะครับให้ทำการใช้กุญแจครับตีที่ตรงประตูนะครับเพื่อ warp นะครับไปสู้ครับกับบ๊อบนะที่ก็ได้ว่าเป็นหนึ่งในคนที่เป็นพนักงานนะครับในเกมนี้ ซึ่งวิธีการสู้บ๊อบครับคือให้ทำการกดที่ตัวปุ่มสีแดงนะครับโดยกดครับจากทางด้านซ้ายกับขวาก่อนนะครับหลังจากนั้นครับเมื่อกดครบเนี่ยให้ไปกดที่ตรงกลางอีกทีหนึ่งครับจะเป็นอันว่าชนะนะครับ boss fight นี้แนะนำครับว่า boss fight นี้ครับพยายามนะครับอย่ายืนบนสายพานนานเนื่องจากว่าสายพานเนี่ยมันสามารถหายได้นะครับให้พยายามยืนครับบนจุดที่เป็นพื้นนะครับที่ไม่หายไปนะคุณผู้ชมและพยายามนะครับอย่ายืนนานเกินนะครับหรือว่ายืนนิ่งๆนะครับเพราะว่าบ๊อบเนี่ยสามารถโยนนะครับรถโฟล์กเนี่ยทับหัวได้นะคุณผู้ชมครับซึ่งมันโยนแม่นมากนะหลังจากที่ชนะบ๊อบไปครับจะได้เหรียญตรามานะครับพร้อมทั้งมี จี ยู ไอ นะครับโชว์ดาบอยู่หลังจากกดปิด จี ยู ไอ นี้ไปครับให้ทำการเดินสุดทางครับแล้วหันครับมาทางซ้ายครับจะมีบิดนะครับอยู่ข้างๆนะคุณผู้ชมครับให้กดคลิกที่บิดนะครับเพื่อรับนะครับเหรียญตรารับแล้วก็เก็บดาบของบ๊อบได้นะครับตรงกลางแมปถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากได้ดาบไปในเกมนะครับจากนั้นครับให้มาที่แมป RB Battle นะครับเพื่อมารับนะครับกีตาร์ซาบีน่านะซึ่งวิธีการรับครับแบบเดิมเลยคือมาที่ห้องบริสวอตครับที่ใต้แก่นโลกนะครับแล้วใส่โค้ดเดิมคือ เจ็ด สอง เจ็ด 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 สอง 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 หก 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 สาม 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 หลังจากนั้นครับเล่น obby นะครับของบริสวอตจนจบนะครับแล้วก็ไปหาครับบริสวอตนะครับเพื่อรับกีตาร์นะครับของซาบีน่ามาวิธีการทำมีแค่นี้ครับเรียกได้ว่าการทำใน Shopping Wars เนี่ยอาจจะยากกว่าของ Super Golf เนื่องจากว่าเกมนี้เนี่ยเซิร์ฟ วี ไอ พี มันเสียตังค์นะคุณผู้ชมครับแต่ยังไงก็ตามครับไอเทมนี้นะครับก็ต้องใช้นะครับในการเก็บนะครับตัว Crown of Courage และ Hood of Hero นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากได้มงกุฎนะคุณผู้ชมให้ทำการเก็บนะครับไอเทมของซาบีน่านะครับและอย่าลืมนะครับเก็บของโรโซด้วยนะคุณผู้ชมครับส่วนของ ดี เจ ครับยังไม่ทราบว่าจะมาตอนไหนนะครับแมปไหนนะครับแนะนำครับว่าให้ทำการจำโค้ดนะครับของห้องบริสวอยไปนะคุณผู้ชมครับเนื่องจากว่าโค้ดเนี้ยจะไม่มีวันเปลี่ยนนะครับและจะจำเป็นเสมอนะครับเมื่อคุณเนี่ยได้บิดกลับมาแล้วนะสำหรับคลิปนี้ครับผมขอนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคุณผู้ชมครับใครชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ครับมีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม